นี่ครับเหรียญรุ่นนี้นะครับนี่ นะครับเป็นเหรียญเสือกระโจนนะครับหรือว่าที่เรียกกันสั้นๆว่าเหรียญหยดน้ำนะครับเหรียญนี้จะสร้างในปี 2522 นะครับมีเนื้อทองแดงและเนื้อทองคำนะครับเท่าที่พบเจอนะครับ รูปทรงโดยรวมนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นเหรียญปั๊มนะครับ มีหูในตัวนะครับเหรียญจะไม่บวมนะครับ เหรียญจะไม่บวมนะครับเห็นไหมครับ จะไม่บวมนะครับสวัสดีพี่นิวัฒน์ครับแชร์ครับขอบพระคุณมากๆครับ นะครับ ลักษณะเหรียญนะครับจะมีหลวงปู่นะครับหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงนะครับนั่งอยู่เต็มองค์นะครับหันหน้าออกมานะครับ และมีเสือกระโจนอยู่ด้านล่างนะครับข้อความเขียนว่าหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงนะครับด้านล่างเขียนว่า2522นะครับมีลายกระหนกล้อมรอบนะครับ นะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นยันตะก้อนะครับ แบบนี้นะครับเหรียญนี้ที่ผมนำมาให้ชมนี่คือเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับลมน้ำตาลนะครับทุกๆเหรียญของเหรียญหยดน้ำเขาจะมีการต่อโค้ดนะครับนี่บริเวณตรงนี้ นะครับตรงสังกตินะครับ เหรียญรุ่นนี้ดูกันอย่างไรนะครับเรามารับชมและติดตามกันครับผมจะให้ดูโดยรวมก่อนนะเรื่องความคมนะครับดูผิวพรรณคร่าวๆไปก่อนนะครับ นี่นะครับ ดูใบหน้านะครับจดจำนะครับให้ดีๆนะครับ ดูจีวรนะครับความคมชัดนะครับ โค้ดนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ ไล่ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ลายกระหนกจะประมาณนี้นะครับนี่ ดูหนังสือนะครับดูลวดลายของตัวเสือนะครับตัวหนังสือที่เป็นแท่งอย่างนี้นะครับ นี่ ดูลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับด้านหลังนะครับ คร่าวๆก่อนนะครับนี่จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้นะ เห็นกันชัดนะครับ กล้องมันมัวหรือเปล่าครับเดี๋ยวขอเช็ดกล้องนิดหน่อยนะครับสวัสดีพี่กระชอนครับสวัสดีพี่อุ๊ด อัศวินนะครับสวัสดีพี่ตู่ลานทรายนะครับ เรามาดูกันครับว่าเหรียญรุ่นนี้ดูตำหนิอะไรกันยังไงบ้างนะครับ จุดแรกนะครับหยิบขึ้นมานะครับให้เราสังเกตนะครับไปที่บริเวณกระหนกตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ ปลายไม้ผมชี้เลยนะ บริเวณตรงนี้นะครับเขาจะมีรอยซ้อนอยู่นะครับ จะมีรอยซ้อนนะครับ นี่ ชัดเจนกันไหมครับ จะเป็นรอยซ้อนแบบนี้นะครับ เห็นกันชัดๆเลยนะครับ จุดต่อไปนะครับ จุดต่อไปนะครับให้ดูบริเวณนี้ครับจะมีเม็ดไข่ปลาอยู่เม็ดหนึ่งคมๆนะครับอย่างนี้เลยคมๆแบบนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้เลย นะครับดูกันครับ ชัดเจนกันนะครับ แบบนี้นะครับ และจุดที่3นะครับผมจะให้ทุกท่านนะครับได้ดูจุดนี้กันดีๆนะครับเพราะจุดนี้นะครับเวลาของเก๊เนี่ยเขาถอดมาจะไม่เหมือนนะครับจุดต่อไปนี้ที่ผมจะบอกเนี่ยเป็นค่อนข้างที่จะสำคัญเหมือนกันนะครับเพราะมันอยู่ในซอกหลืบนะครับ ให้เรานะครับหยิบเหรียญขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่ แหงลงไปครับ นี่ให้เราดูตรงนี้ครับ ใต้เข่าหลวงปู่นะด้านขวานะครับขวาหลวงปู่ซ้ายมือเรานะบริเวณตรงนี้จะมีเหมือนก้อนๆนะครับอย่างนี้นะ คมๆนะครับตรงนี้นะสวัสดีพี่ตั้ม46ครับ แชร์ครับขอบคุณมากๆครับเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับเพื่อเป็นการสืบสานนะครับแล้วก็แบ่งปันความรู้ครับในสายหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับใครที่รู้แล้วนะครับก็ถือว่าทบทวนไปด้วยกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็ศึกษาได้เลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับจะเป็นก้อนเนื้อลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ จุดนี้ถือว่าทีเด็ดเลยนะครับตรงนี้เลย นะครับ พอเราดูบริเวณด้านหน้าเรียบร้อยนะครับด้านหลังนะครับ ให้เราสังเกตอย่างแรกนะครับคือสันขอบนะครับสันขอบเขาจะตั้งๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยล้มนะครับนี่เขาจะเป็นอย่างนี้นะครับสันขอบนะครับ สันขอบเขาจะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับเขาจะลึกนะครับ นี่ เห็นไหมครับ แล้วบนสันขอบเนี่ยเขาจะมีเส้นสายรายละเอียดนะ ไม่มากก็น้อยนะครับเห็นไหมครับ ที่ผมส่องมาเนี่ยบริเวณที่ส่องมานะครับเรื่อยๆเนี่ยจะมีรายละเอียดนะครับมีเส้นมีอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ไม่มากก็น้อยจะต้องมีทุกเหรียญนะครับนี่ เห็นไหมครับ จะประมาณนี้นะครับ พื้นเหรียญนะครับพื้นเหรียญนี่จะตึงจะตึงเลยนะครับจะตึงเรียบนะครับ เห็นไหมครับจะเรียบและตึงเลยนะครับอย่างนี้นะเหรียญไม่บวมนะครับ นี่จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับ นะครับและทีนี้ตัวหนังสือครับ ตัวหนังสือตัวยันนะครับเขาจะเป็นแท่งๆอย่างนี้นะ นี่เขาจะเป็นแท่งๆอย่างนี้เลยนะครับ จำกันให้ดีนะครับต้องเป็นประมาณลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับ นี่ สำหรับคนที่ยังไม่เคยศึกษานะครับหรือว่ายังไม่เข้าใจว่าความคมเป็นอย่างไรนะครับอ่านแต่หนังสือไม่เข้าใจนะครับวันนี้ผมนำเทคโนโลยีในยุคสมัยนี้นะครับที่เป็นการลงกล้องได้แล้วนะครับในการเผยแพร่ได้แล้วนะครับนำมาแบ่งปันกันนะครับเห็นไหมครับ รายละเอียดเส้นสายเขาจะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ นี่ นะครับแล้วทีนี้นะครับพอเราดูหน้าหลังเสร็จแล้วครับให้เรามาดูธรรมชาติของเหรียญปั๊มครับสวัสดีครับผมเพิ่งเริ่มศึกษาเหรียญหลวงพ่อสุดครับชายกลางครับนะครับย้อนดูคลิปผมทุกคลิปได้เลยคลิปผมจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับ วัตถุมงคลพระเครื่องหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะเพื่อที่จะแบบแบ่งปันสำหรับคนเข้าใหม่ๆใหม่ๆนะครับธรรมชาตินะครับเหรียญปั๊มเนี่ยเขาจะมีรอยปิ้น นะครับสกุลเหรียญปั๊มเนี่ยนะครับนี่ไม่มากก็น้อยจะมีนะครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับรอบๆเลยนะครับ รอบๆเลย นี่ครับ เห็นไหมครับ ปิ้นอย่างนี้เนี่ยปิ้นเยอะๆอย่างเงี้ยเนี่ยแท้สูงเลยนะครับอย่างเงี้ยเนี่ยปิ้นอย่างเงี้ยธรรมชาติของเก๊เวลามันปิ้นเนี่ยมันจะปิ้นไม่ตลอดนะครับพอมันปิ้นไม่ตลอดแล้วมันมีขาดช่วงนะครับ มันจะทำให้เรารับรู้ได้ว่าเหมือนของทอดนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยความธรรมชาติเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสวัสดีพี่บุญส่งครับขอบพระคุณมากๆครับแชร์แล้วครับเห็นไหมครับ นะครับ แล้วดูหูครับหูเนี่ยเขาจะไซส์ประมาณนี้นะครับเห็นกันไหมครับ เขาจะไซส์ประมาณนี้เขาจะแทงจากด้านหน้านะ นี่เขาจะ mark ไว้ด้านหน้านะครับแล้ว เขาแทงทะลุเข้าไปนะครับแล้วมันจะปิ้นด้านหลังนะครับ จะปิ้นด้านหลังเป็นรอยปลิ้นนะครับ นี่ ปลิ้นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับธรรมชาติชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วนะครับ พอเราดูเรียบร้อยเสร็จนะครับเหรียญปั๊มเนี่ยสำคัญที่สุดคือตัวตัดนะครับนี่ตัวตัด เขาจะตัดเห็นนะครับมีรอยชิดรอยห่างเห็นไหมครับตัดไปปุ๊บแล้วการอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตัดเต็มนะครับตัดเต็มปุ๊บนะครับแล้วเราจะมีการฉีกออกนะครับเป็นทรายๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เห็นไหมครับ ช่วงบริเวณนะครับที่โดนใบมีดกินเนื้อเข้าไปเนี่ยเขาจะเป็นร่องๆๆๆอย่างนี้นะครับ จะมีชิดมีห่างนะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับแล้วก็มีการฉีกขาดนะครับจะเป็นทราย นะครับ เห็นไหมครับและสำหรับจุดจ่ายตังของเหรียญรุ่นนี้นะต้องบอกอย่างนี้ครับผมอาจจะไม่ได้นำมาทุกอย่างให้ทุกๆท่านเห็นนะ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ที่ผมสังเกตเนี่ยน่าจะมีมากกว่า1ตัวตัดนะครับแต่ตัวตัดส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะครับ ตัวตัดส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะผมจะเอาเฉพาะเหรียญที่ผมนำมาวันนี้นะครับตัวตัดนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับในจุดจ่ายตังของ ตัวนี้นะครับให้เราหยิบเหรียญเนี่ยขึ้นมานะครับ แล้วเราพลิกเหรียญมานะครับด้านขวามือนะครับบริเวณนะครับนี่วัดกาหลงเนี่ยนะครับตรงเนี้ยนะครับ มันจะมีร่องอย่างนี้ครับ ไลฟ์อยู่โทษทีครับพี่ป้อมเดี๋ยวผมโทรกลับครับพี่ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะมีร่องเนี่ยครับเห็นไหมครับตามไม้ผมชี้เลยเห็นไหมครับ มันจะมีร่องหนึ่งร่องนะแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนบ้างๆอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะ นี่นะครับ ดูได้เลยนะครับ เรามาดูกันครับ เห็นกันไหมครับ นี่ นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พอเราเข้าใจเหรียญรุ่นนี้แล้วนะครับทีนี้เรามาสรุปกันครับว่าเราดูตรงไหนบ้างนะครับ หยิบเหรียญขึ้นมานะครับอย่างแรกให้ดูโค้ดครับโค้ดตอกมืออย่างนี้นะธรรมชาติอย่างนี้นะครับ ตำหนินะครับ ตำหนินะครับนี่รอยปิ้นนะครับ ให้ไม่ให้รอยปิ้นครับ เขาเรียกว่าซ้อนนะครับรอยซ้อนนะครับอย่างนี้ตรงนี้ นะครับตรงกระหนกนะเม็ดไข่ปลาครับ คมๆนะครับของเม็ดไข่ปลาคมๆและจุดนี้ครับสำคัญ นี่ก้อนเนื้อครับนี่เป็นจุดลับเลยนะครับเป็นเทคนิคของบุคคลแต่ละบุคคลเลยนะครับผมชอบดูจุดประมาณลักษณะแบบนี้นะ นี่ตามซอกตามแล้วเวลาเก๊เนี่ยเวลาเขาถอดมาเนี่ยเขาจะไม่เหมือน มันจะไม่คมนะครับเพราะมันเป็นจุดที่แบบว่าอยู่ด้านในนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นก้อนเนื้อนะครับพอดูเสร็จนะครับด้านหลังนะครับดูพื้นนะครับเรียบๆอย่างนี้นะตึงๆอย่างนี้นะครับ สันขอบจะตั้ง นะครับ พอสันขอบเราตั้งปุ๊บเนี่ยนะครับเส้นนะครับมันจะมีเส้นสายรายละเอียดนี่เห็นไหมครับ ไม่มากก็น้อยนะครับไม่ซ้ายก็ขวามันจะมีนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะ พอเราดูเสร็จปุ๊บนะครับตัวหนังสือนะครับตัวยันให้เป็นแท่งๆแบบนี้นะครับ รอยปลิ้นครับนี่ปลิ้นธรรมชาติ เห็นไหมครับปลิ้นตั้งๆเลยนะครับหูเหรียญไซส์นี้นะครับและเจาะมาจะปลิ้น นะครับ ประมาณแบบนี้เลยนะครับแล้วมาดูที่จุดจ่ายตังค์จุดตัวตัดนะครับนี่ นะครับ นะครับ ให้เป็นใบมีดของยุคนั้นนะครับเครื่องตัดในยุคนั้นนะครับนี่สำหรับตัวตัดตัวนี้นะนี่ตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้นะ วัดกาหลงนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับขอทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่จะได้ชัดเจนแม่นๆกันนะครับ นี่นะครับ นะครับนี่บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ เพียงเท่านี้ครับ พอเราดูจุดที่ผมว่านะครับในแต่ละจุดนะครับที่ผมได้แนะนำไปนะครับท่านจะ อ่านออกนะครับและเข้าใจนะครับว่าเหรียญนี้แท้นะครับว่าแท้สากลนั้นเป็นอย่างไรเขาดูอะไรกันเวลาเขาหยิบกล้องส่องพระขึ้นมานะครับ นี่นะครับนี่คือจุดเบสิกนะครับแล้วก็เป็นตำหนินะครับ ในหลายๆจุดนะครับที่ผมรวบรวมข้อมูลนะครับจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับและนำมาเผยแพร่ให้